เรื่องอะไร พอเช้าขึ้นมาเห็นผิวพรรณเขาสดใส ก็บอกแล้วไงว่า นี่ขนาดแค่วันเดียว วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เขายังดีขนาดนี้ แต่ถ้าเขาทำทุกวัน จะเป็นยังไงดีขนาด นั่นแหละ นี่คือความจริง ถ้าความสุขทางกายของเราจะขึ้นอยู่กับการใช้ปัจจัยที่ห้าก็คือเรื่องเงิน อันนั้นคือความสบายทางกายคือเราไม่ต้องไปลำบากทำงาน หาอะไรบ้าง แต่บางครั้งเรื่องที่เราจะหาอย่างเช่น อาหาร ที่อยู่อาศัยเสื้อผ้ายารักษาโรค ก็ขอเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมมดงามแดงเนาะ จ้า เพราะนี่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาที่เราจำเป็นคือที่อยู่อาศัย เสื้อผ้า ยารักษาโรคแล้วก็อาหาร ก็มีแค่นั้น ขอเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมไม้จ้า นี่แหละคือเป็นลักษณะนี้ นะ ถึงแม้เราจะมีเงินรวยล้นฟ้าความสุขทางกายแค่นั้นแต่ความสบายใจเราจะไม่มี มีเงินมาก ก็ห่วงทรัพย์สมบัติเยอะ ไม่มีเงิน ก็ไม่ได้ห่วงอะไร ก็ห่วงแค่ว่าตัวเองจะมีกินไหมทำอะไรหนอ จะกินอะไรหนอวันนี้ก็ประมาณนั้น คือทุกคน ต่างก็มีความทุกข์หมด นะ นี่แหละคือทุกข์คนละแบบ เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่ต้องมีอิจฉากันว่าคนนั้นรวยคนนี้จน สรุปแล้วทั้งรวยทั้งจนต่างก็มีความทุกข์หมด นะ นั่นแหละคือเป็นลักษณะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นลักษณะนี้ เรารู้แล้วว่าความทุกข์ ก็ขอเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมย่าต๋อม Channel เนาะ ก็ ทุกท่านเนาะทั้งหมดทั้งมวล11 ล้านดวงใจ นี่แหละคือเป็นลักษณะนี้ที่เราพูดถึงคือความทุกข์ ความทุกข์คือเป็นความจริง แต่เรายึดหลักแค่ว่าเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นทุกข์ ก็เหมือนกับเราปลูกผักกินเอง ก็เหมือนกับเราที่ได้ทำงานแล้วมีความสุข พึงพอใจในกับงานที่เราได้ทำ เราเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเลือกงานที่เราจะดำเนินชีวิตเพื่อที่ประกอบสัมมาอาชีพ ที่ชอบก็คือในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่ว่ามิจฉาชีพ สัมมาชีพสัมมาอาชีพก็คือสัมมาก็คือความชอบคือความถูกต้อง นะ นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าเราคดโกงเข้ามา เรามาด้วย เขาเรียกว่า ด้วยความที่เขา ให้แบบ แล้วก็เสน่หาก็มี นะ นั่นแหละ คือเป็นลักษณะที่เราไม่ได้ไปโกงคดโกงเข้ามาคือเป็นลักษณะ อันนี้คือการที่เราเนี่ยเราเปรียบเทียบให้ฟังว่า สิ่งที่เราได้มาโดยสุจริตเราไม่ได้ไปคดโกงเขาไม่ได้ไปหลอกล่อเขาเขาให้กับเราเองนั่นก็ถือว่า เป็นความชอบธรรมโดยตรงตามกฎหมายก็จริงๆว่าถูกต้อง เนี่ยนี่แหละเป็นเรื่องราว ของการ ขอความสุขความเจริญจ้าคุณโยมอดุลนักเดินทาง โยมอดุลทำช่องหรือเปล่าเนาะเห็นมีขึ้นช่อง มีคลิปอยู่ ติดตาม ก็เป็นลักษณะนี้แหละที่เราพูดถึง ขอเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมอดุลเนาะนักเดินทาง ก็เป็นลักษณะนี้แหละที่เราพูดถึงว่า ถ้าเรามีความทุกข์เราไปยึดติดกับความทุกข์อ่ะ มันก็ทุกข์เบิดปี มันก็ทุกข์อยู่ตั้งแต่เราเกิดขึ้นมามันก็เป็นทุกข์แล้ว นี่เราพูดถึงว่าเรื่องรูปร่างร่างกายของเรา เราจะทำยังไงเราจะทำให้ร่างกายของเราสบายก็เหมือนกับคุณโยมมาจำศีลที่เราเปรียบเทียบถึง นะเพราะว่าเราจะสรุปเราจะลงแล้ว ก็เป็นลักษณะนี้ นะ